และมารดาของฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับคุณสมนึกสุนทรกิจเสนีพร้อมทั้งคุณคำพองสุนทรกิจเสนีขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญคุณสมเพชรสังพิมพ์และคุณอุไรพรหมเมตตาซึ่งเป็นคุณแม่และคุณป้าของฝ่ายเจ้าสาว ขึ้นสู่บนเวทีขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ขึ้นมาเป็นเกียรติพร้อมทั้ง เป็นประธานในการ คล้องพวงมาลัยพร้อมกับกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ขอเรียนเชิญท่าน กำนันแหนบทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ จำรูนกลภักดีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรส่วนตำบลหินดาดครับ และขอเรียนเชิญท่านนายกสมศักดิ์แขกอ่อนนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาดครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สแตนติ๊บบุงเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาด ขอเรียนเชิญท่านวุฒิไกรศรีสะพรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาด เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่มนูนดีน้อยผู้ใหญ่บ้านเลิงกระพง เรียนเชิญครับ และลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาดนะครับท่านจำรูนกลภักดี ได้คล้องพวงมาลัย ต้อนรับลูกเขยหลานเขยของเรานะครับขอเรียนเชิญท่านคล้องพวงมาลัยพร้อมกับกล่าวคำอวยพร ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านนายกสมศักดิ์ไข่อ่อน ท่านเลขาสแตน ท่าน รองนายกประชัน อินสุวรรณ ท่านผู้ใหญ่มนู พี่น้องทาง เจ้าบ่าวเจ้าสาว ท่านที่มาในงานนี้ทุกท่านครับ ผมเองก็รู้สึกว่าดีใจ ที่หลานแต่งงานรู้สึกว่า ปิติเป็นอย่างยิ่ง ผมเองคิดไว้เหมือนกันว่า ไม่ถูกทหารปีนี้ว่าจะไม่แต่งก็ต้องบวช แต่ ครับ นึกขึ้นมาแล้วก็อยากจะ ให้วาดคู่ บ่าวสาวคู่นี้สักหน่อยนะ เมื่อเราแต่งงานกันแล้ว ขอให้คู่บ่าวสาวเนี่ย จงซื่อสัตย์ต่อกัน มีความอดกลั้น อดทน ปัญหาอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น แล้วก็อย่าไปกลัวนะ ไอ้เรื่องปัญหาคือ คิดถือว่าให้เป็นครูของเรา นะครับ แล้วหลักอีกหลักหนึ่งก็อย่าไปเสียใจ คนเรานี้ มีความผิดหวัง แล้วก็ต้องมีความสมหวัง ก็ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอให้คู่บ่าวสาวทั้งคู่ จงเดินเข้าไปสู่แห่งความสุข ความร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าไข้ ก็ขอไอ้ตัวอย่างที่ดี ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยคือ คุณพ่อ ทางเจ้าบ่าวและก็คุณแม่ทางเจ้าสาวอันนี้เอาตัวอย่างอันนี้ จงเอาไปปฏิบัติ ขอคู่บ่าวสาวจงมีความสุขครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่าน กำนันจำรูญกลภักดีนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาตซึ่งท่านเป็นบัณฑิตใหม่ๆนะครับ ลูกๆหลานๆน่าจะเป็นเยี่ยงอย่างท่านเพิ่งไปรับปริญญามา <laughs> ถึงแก่แค่ไหนท่านก็เรียนนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานนะครับ ครับอันดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านนายกสมศักดิ์แขกอ่อน ได้คล้องพวงมาลัยให้กับหลานสาวนะครับขออนุญาตเรียนเชิญพร้อมทั้ง ได้กล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวด้วยครับ
เรียนท่าน นายกตำรวจภักดีท่าน รองนายกประธานสุวรรณท่านประธานสภาวุฒิไกรศรีศักดิ์พงศ์ท่าน เลขาตแตน ทิบุงแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บุญมีน้อย แล้วก็สมาชิกอบต.วันนี้เห็นหลายหมู่นะครับมีหมู่7หมู่11และหลายหมู่นะครับอบต.แล้วก็ของหมู่3เราด้วยนะครับ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่สามหรือแขกมาจากฝ่ายเจ้าบ่าวก็ดีนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับก็คือพี่น้องเราได้มารวมรับประทานอาหารร่วมกันเพื่อเป็นสักขีพยานกับคู่บ่าวสาวเรานะครับในวันนี้เพราะว่าการแต่งงานเนี่ย ในงานเลี้ยงก็คือเรามาเป็นสักขีพยานให้คู่บ่าวสาวว่าคู่นี้รักกันจริงหวังอยู่ร่วมกัน เพื่อการอยู่ร่วมกันเนี่ย เราก็คือมันจะมีการเรียกว่าถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ขอฝากคู่บ่าวสาวไว้ว่าการที่อยู่ร่วมกันก็ต้อง มีอะไรก็ต้องเอาใจใส่กันแล้วก็แบ่งใจให้กันคือหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันและกันนะครับตรงนี้ทุกอย่างถูกใจก็ไม่ได้ทุกเรื่องแต่ถามว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันมีอภัยกันเห็นใจกันทุกอย่างก็จะเป็นความสุขของเรานะครับตรงนี้ก็ขอให้ผู้สาวจงจำไว้ว่าวันนี้ สักขีพยานเยอะนะครับที่มาวันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอคู่บ่าวสาวจงประสบความสุข ความเจริญ ในครอบครัวขอเป็นความมีลูกก็ขอเลี้ยงง่ายแล้วก็ให้เลี้ยงเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคนขอให้ครอบครัวของผู้สาวนี้จงมีความสุขความเจริญตลอดไปครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านนายกสมศักดิ์แขกอ่อนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับทั้ง5ท่านได้ลงไปพักผ่อนข้างล่างก่อนนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ก็ยังคงเหลือ เฉพาะพระเอกกับนางเอกนะครับ ยังครับเดี๋ยว ยังเหลือ คุณพ่อคุณแม่พร้อมทั้ง พระเอกกับนางเอกครับ อันดับต่อไปนะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านสมนึกสุนทรกิจเสรีนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อนะครับ ได้กล่าวแสดงความรู้สึกพร้อมทั้งให้ อวยพรนะครับให้กับ ลูกทั้งสองคนนะครับขอเรียนเชิญท่านครับ
ในฐานะที่ผมเป็น พ่อของเจ้าบ่าว และได้ลูกสาวคนใหม่ มาอีกคนหนึ่ง นะ ขอให้ทั้งสองคนนะรักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกันนะ อย่าได้มีอะไรอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข นะไม่มีอะไรแค่นั้นเนี่ย
ขอบพระคุณครับคุณพ่อขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อด้วยครับ ครับคุณแม่กำลังขึ้นมานะครับก็อยากจะให้คุณแม่เนี่ย ได้กล่าว อวยพรให้กับลูกทั้งสองคนด้วย
ก่อนอื่นสวัสดีนะคะ ขอขอบคุณแขกทุกท่านค่ะ ขออวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัยขอให้พรลูกชายลูกสะใภ้ สองคนมีความสุขมากๆค่ะ และขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่มาเป็นเกียรติในวันนี้นะคะ ขอขอบ
ขอบพระคุณคุณแม่ เป็นอย่างสูงนะครับ เชิญคุณพ่อคุณแม่ลงไปพักผ่อนได้ ครับ ขอบพระคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากครับ
แบบว่าอยากเว้านะ
ขนาดยังไม่ได้ให้พูดนะเนี่ย
เอาเชิญค่ะเชิ
ถึงเวทีแล้วถึง
ญอาเจ๊ก่อนค่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ ถึงคิวแล้ว
ค่ะ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาจากกรุงเทพสภากาชาดไทย แล้วก็ขอขอบคุณแขกที่มาจากจังหวัดขอนแก่นญาติพี่น้องทั้งหลาย แล้วก็แม่ครัว แล้วก็ญาติผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาในงานนี้นะแขกผู้มีเกียรตินะคะ ถ้าไม่มีแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายก็คงจะสำเร็จไปไม่ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากมาให้เกียรติเราครอบครัวของเรา ก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ขออวยพรให้หลานทั้งสองคน มีความสุข ลูกหลานสองคนนี้อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เป็นเครื่องหมายของความอุดมสมบูรณ์ ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณป้าอุไรพรหมเมตตาเป็นอย่างสูง คุณแม่นะครับต่อไป
คุณแม่จะพูดไหมคะ สักหน่อยไหม เอา
เชิญคุณแม่สักหน่อย
ไม่หน่อยเดี๋ยวป้าพูดเองนะคะ เอาว่า อ๋อไม่เอาค่ะไม่เอา อ๋อคุณป้าก็ขอขอบคุณแขกทั้งหลายแทนคุณแม่นะคะ ขอบคุณอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณป้าแล้วก็คุณแม่เป็นอย่างสูง เชิญท่านลงไปพักผ่อนแล้วก็ไปรับแขกข้างล่างนะครับ ต่อไปก็ จะให้ พระเอกกับนางเอกของเรานะครับได้กล่าวแสดงความ รู้สึกในวันนี้นะครับว่าทั้งคู่เนี่ย ไปยังไงมายังไงถึงได้มาพบรักกันนะครับพร้อมทั้ง ทำพิธี มงคลสมรสกันในวันนี้นะครับ ให้หลานสาวผมพูดก่อนกันแล้วกันเนาะในฐานะที่เป็น เจ้าภาพในวันนี้ เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับเชิญน้องอ้อมครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาในงานวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยให้เรากินค่ะ แล้วก็แขกที่มาจากกรุงเทพอะค่ะ จากศูนย์บริการโลหิตทุกท่านเลยนะคะ ขอเสียงตบมือให้ท่านหน่อยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ขอเชิญฟังเจ้าบ่าวได้เลยค่ะ
นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ และขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆและป้าๆลุงๆคุณย่าคุณยายนะครับ ทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ท่านพิธีกรถามนะครับ พบรักกันได้อย่างไรนะฮะ ขอตอบคำถามสั้นๆครับ เจอกันที่วัดครับ ไปทำบุญครับทำบุญแล้วเจอกันครับ นะฮะก็ ทำงานอยู่ที่เดียวกันครับที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติครับสภากาชาดไทยนะครับ ผมทำงานอยู่ก่อนแล้ว4 ปีครับน้องเขาเพิ่งเข้ามา สักปีหนึ่งครับก็จีบ <laughs> นะครับแล้วก็ ขออนุญาตคบเป็นแฟนครับแล้วก็ขออนุญาตแต่งงานครับ ครับเรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ
แล้วเป็นไงครับข้างล่างก็คงเข้าใจแล้วเนาะคงไม่ถามอะไรอีกแล้วเนาะก็ขอให้ พระเอกกับนางเอกของเราได้ลงไป ต้อนรับแขกข้างล่างนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ